ดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สูตร 2 นะคะของเรานะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ วันที่ 15 ที่ผ่านมาเนาะ ก็เข้าชุดรองนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้แอดเขียนผิดเนาะ แต่ว่าก็ลงไปในคลิปแล้วนะคะสำหรับลาวพัฒนาไม่ใช่เพิ่งจะมาแก้นะคะ แก้ตั้งแต่ทำคลิปนะคะ แนวทางเราออก อะไร ออก แนวทางเราออกนะคะ 84 นะคะ 84 1 2 5 2 นะคะ 2 มาแบบ 2 นะคะ แอดคิดว่าจะมี 2 เด้งๆนะคะ พี่น้องจ๋าก็เด้งบนล่างนะคะ ล่างออก 12 นะคะ บนออก 52 นะคะ ทางสปป.ลาวออก 84 นะคะ พี่น้องจ๋า ก็สำหรับชุดเด่นนะคะ 7 กับ 6 นะคะ วันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วิ่งรูดหลุดหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า4ตัวนะคะ หลุดหมด นะคะสำหรับเลขวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเด่นไม่มาเนาะมาชุดกันนะคะ วันนี้เนาะสำหรับสูตร 2 นะคะ ชุดกันนะคะ เข้า 21 นะคะ เข้า 21ล่างนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเนาะ แอดก็ทำ2คลิปนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะทำให้2คลิปนะคะ มีสูตร1นะคะ อันนี้สูตร1นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าเด้งบนล่างเนาะสำหรับสูตร1ของเราเนาะ ถ้าใครไปตามสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตรมัดรวมเลขในตารางด้วยเนาะ ก็เข้าเด้งบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าตารางเราก็มานะคะ25เนาะ เด้งนะคะ25นะคะกับ21นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครไปตามสูตร1เม็ดเดียวนะคะ มัดรวมเลขในตารางก็ยินดีด้วยนะคะ รอบนี้ก็เข้าล่างนะคะ เข้าตัวกลับเนาะเข้าในชุดกันชุดอัดนะคะ ก่อนที่จะรับชมตัวเลขนะคะเอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะเพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางนะคะใหม่ๆต่อไปนะคะ วันพุธนะคะ วันที่ 17 นะคะ 17 11 นะคะ 2564 นะคะ เดือนพฤศจิกาเนาะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ แอดเพียรพารวยนะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตร2นะคะรับชมสูตร2ไปก่อนนะคะถ้าใครไม่ชอบสูตร2นะคะสามารถตามสูตร1เม็ดเดียวนะคะมัดรวมเลขในตารางด้วย ก็ได้นะคะสำหรับ ชุด เลขลาวพัฒนานะคะ สูตร2นะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ ชุดเด่น อันนี้เลขวิ่งรูดนะคะ1 9 3 5นะคะสำหรับเลขวิ่งรูดนะคะ เด่นนะคะเด่นเจาะนะคะพี่น้องแอดก็จะพาเจาะ1และ9เนาะ1นะคะก็จะมี11นะคะ12 14 15 19นะคะคู่เด่นเนาะ สำหรับ9นะคะเอสก็จะมี92 93 94 95 98นะคะชุดกันนะคะรอบที่แล้วเข้าชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันนะคะ42นะคะ44 43 45เบิ้ลกันเบิ้ล55นะคะ สำหรับ5เนาะ สำหรับตัว อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับท่านใดที่หยิบจับไปนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะเพราะว่าแอดก็ไม่ทราบว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า เด่นนะคะเน้นรูดนะคะเน้นรูด1กับ9นะคะสำหรับเน้นรูดเนาะนี่นะคะ1กับ9เนาะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ11นะคะ14นะคะ15 5 4คู่เลยเนาะสำหรับผู้เด่นนะคะอันนี้กันไว้นะคะมาแล้วก็มาอีกได้เนาะ แอดก็ให้แค่5คู่นะคะสำหรับคู่เด่นเนาะสำหรับสูตร2นะคะ สำหรับ9นะคะ 93นะคะ 94 95นะคะ1แอดจะรูดนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ1เนาะแอดจะรูดนะคะ ก็รับชมเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับชุดกันนะคะ แอดชอบ55นะคะ45เบิ้ล44นะคะ ก็ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ